ในพุทธศาสนานั้นได้แบ่งชีวิตไว้เป็นสี่ประเภท แบ่งชีวิตในจักรวาลนะไว้เป็นสี่ประเภท ประเภทที่หนึ่งคือชีวิตที่เกิดจากมดลูกเช่นคนหมาแมว ท่านเชื่อไหมว่ามี เชื่อเชื่อฉันนี่ <laughs> เกิดจากมดลูกโอเค ชีวิตประเภทที่สองชีวิตที่เกิดจากไข่เช่นไก่เป็ดนกเชื่อไหมเชื่อกินทุกวันเลยไข่เจียวไข่ต้มไข่สารพัด เชื่อ ชีวิตประเภทที่สามเนี่ยชีวิตที่เกิดจากน้ำคลำน้ำเน่าเสียเช่นเชื้อโรคแบคทีเรียเชื่อไหม เชื่อ เชื่อแล้ว ชีวิตประเภทที่สี่ ชีวิตเขาเรียกว่าโอปปาติกะ โอปปาติกะนี่เป็นชีวิตอีกประเภทหนึ่ง ตายปุ๊บไปเกิดเป็นโอปปาติกะในชั่วขณะจิต แล้วโอปปาติกะนี่คือใคร ก็คือผีสางนางไม้เปรตเทพเทวดาพรหมอสุรกาย เหล่านี้เป็นชีวิตอีกประเภทหนึ่งนะ แต่ชีวิตเหล่านี้เนี่ย ต่างจากมนุษย์อยู่อย่างเดียว มนุษย์เราเนี่ยในขันธ์ห้าเนี่ยจะมีห้าขันธ์นั่นแหละ วิญญาณ รูปขันธ์ วิญญาณขันธ์ เวทนานขันธ์ สัญญาณขันธ์และสังขารขันธ์ ห้าขันธ์คือขันธ์ห้า แต่โอปปาติกะเนี่ย ต่างจากมนุษย์ตรงที่ไม่มีรูปขันธ์ แต่ตัวรู้วิญญาณขันธ์เวทนานขันธ์สัญญาณขันธ์สังขารขันธ์อีกสี่ขันธ์เนี่ยมีเหมือนกัน ก็ดำเนินไปตามสภาวะของบุญธรรมกรรมแต่ง ในขณะที่มีชีวิตทำกรรมใดไว้ ตายไปก็ไปยังมิติ เพื่อตอบสนองต่อกรรมที่ทำมา เป็นโอปปาติกะ โอปปาติกะก็ผีสางนางไม้เปรตเทพเทวดาพรหมอสุรกายเนี่ย วันนี้จะมาพูดแค่เทพเทวดา <laughs> รู้สึกดี เพราะอย่างอื่นเนี่ยก็ลึกลับซับซ้อน เทพหรือเทวดาเนี่ยเขาสรุปว่ามีตั้งหลายมิตินะ ตั้งหลายชั้นใช่ไหมหลายคนก็บอกว่าอยากจะไปสวรรค์ชั้น7ก็ไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรก็ไปศึกษาหาความรู้เอา แต่ที่ผมรู้แน่ๆว่า ในภพของเทพเทวดานี่มีแต่ความสุขทุกข์ไม่มี สุขสบาย อยากกินก็ได้กินแต่ท้ายสุดรู้ว่าไม่ต้องกินก็อยู่ได้ก็เลยไม่กินไปไหนก็ปิ๊งแวบปิ๊งแวบไป ก็มีความสุขอะ แต่เมื่อเราอยู่กับความสุขนานๆท่านว่าเบื่อไหมเบื่อ ไม่มีอะไรตื่นเต้นให้น่าเรียนรู้หรือพัฒนาตัวเองอะไรก็ไม่ได้มันอยู่นิ่งอยู่เฉยอยู่อย่างนั้น อยากรู้ว่าเพื่อนที่อยู่สูงขึ้นไปมิติ ที่สูงขึ้นนั่นน่ะ เขาสุขสบายกันขนาดไหนอย่างไรอยากรู้ เอาบันไดปีนข้ามภพขึ้นไปแอบดูเขาได้ไหม ไม่ได้ หรือมีเที่ยวบินบินข้ามภพไปดูเขาได้ไหม หรือไปเยี่ยมเขาได้ไหมไม่ได้ และทำอย่างไรถึงรู้ว่าเพื่อนที่อยู่สูงขึ้นไปอ่ะ เขามีความสุขอย่างไร จะต้องตายจากเทวดานะ ท่านว่าเทวดาต้องตายไหมตาย แต่ว่าเทวดาไม่มีความทุกข์ ก่อนตายก็ไม่ต้องเอาสายไประโยงระยาง เต็มไปหมดเลย แค่ออร่าหมองเศร้าเหงื่อซึมเล็กน้อยตาย <laughs> เมื่อตายแล้วทำยังไง ก็บอกแล้วว่าคุยกันเรื่องสบายสบายเรื่องความตายนี่ง่ายสุดเพราะความตายนั้นมันเป็นเพื่อนสนิทกับเกิดท่านไม่ต้องกลัวตายหรอก เมื่อท่านเกิดมา ความตายมันก็เพื่อนสนิทมาแล้วแต่ท่านต้องเข้าใจให้ได้นะ ว่าคืออะไร ก็ต้องตายจากเทวดาเมื่อตายแล้วก็ไฟบังคับเหมือนกันนะต้องมาเกิดในโลกมนุษย์ เพราะโลกมนุษย์เนี่ยเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่มีแต่ความทุกข์หาสุข แท้ๆไม่ได้ มีแต่ความทุกข์ ท่านลองดูประเทศในแอฟริกาสิ ก็ยังมีความอดอยากหรือยังมีวิธีการ ต่างๆทั้งหลายที่พวกเราก็ยอมรับไม่ได้ในเรื่องของการทำร้ายร่างกายหรือการลงโทษ อดอยาก ในแต่ละถิ่นแต่ละที่ก็มีลักษณะการดำเนินชีวิตหรือมีสภาวะกรรมเฉพาะ เพราะฉะนั้นการที่เราเลือกถิ่นที่มาเกิดในประเทศไทยก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ที่ไม่ไปเกิดในประเทศที่ลำบากยากแค้น ก็มาเกิด และไอ้ตัวที่นำมาเกิดเนี่ยเขาเรียกว่าบุพกรรม บุพกรรมก็คือกรรมที่ทำในการก่อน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 นู้น จะกี่หมื่นกี่แสนชาติก็เอามา เขาบอกว่าคนเราถ้าตายกระดูกไม่ต้องเอาไปเผาเอาไปกองไว้กระดูกเราแต่ละคนเนี่ยมันสูงเป็นภูเขาเลย ดังนั้นกรรมความรู้สึกหลังการกระทำในแต่ละชาติแต่ละภพนั้น ก็อยู่ในบุพกรรมนะบุพกรรมคือสมมุติว่าเป็นหน่วยหนึ่งที่เก็บความรู้สึกทั้งหลายอยู่ ก็นำเรามาเกิด แล้วนำเรามาเกิดในท้องใคร ก็มาเกิดในท้องแม่ การที่เรามาเกิดในท้องของแม่เนี่ยเขาเรียกว่ากรรมสมคล้อย เราที่จะมาเกิดจะต้องมีกรรมเหมือนเหมือนกันกับแม่จึงมาเกิดเป็นแม่ลูกกัน มีเรื่องจริงนะที่จะอธิบายกรรมสมคล้อยเนี่ยให้เข้าใจได้ง่ายๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแต่ผมไม่กล้าบอกว่าจังหวัดไหน แต่ได้รับรู้มาว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะสวยตั้งแต่เล็กแต่น้อย พ่อแม่ตายอยู่กับยายลำบากยากจน หนังสืออย่าหวังว่าจะได้เรียนก็ไม่เรียน แล้วถ้าจะไปทำงานที่อื่นก็ไม่ได้เพราะเป็นเด็กเขาไม่รับให้ทำงาน ในถิ่นที่อยู่เนี่ยมีแย้เยอะ ท่านรู้จักแย้ไหม แย้เนี่ยมันวิ่งอยู่บนดินหน้าจืดจืด ผมว่าไม่มีอะไรหน้าจืดเท่ากับหน้าแย้แล้ว แล้วเวลาจับแย้มาเนี่ยเขาจับไปทำอาหารน่ะ แล้วถ้าแย้ที่จะเอาไปทำอาหารมันนอนบนกระด้งหรือในกระจาดมันตายตัวแข็ง ไม่มีใครซื้อมันไม่น่ากิน ฉะนั้นเด็กสาวคนนี้ก็รู้วิธีการถนอมอาหารเป็นอย่างดีเลยนะ เขาก็เอาตอกไม้ไผ่เสียบปากทะลุตาเสียบปากทะลุตา10ตัวเป็นหนึ่งพวงวางในกระจาดวางในกระด้งดิ้นกระเดวกระเดวกระเดวก็ไม่ตายก็ไม่ตาย คนก็ซื้อ และแย้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วหนุ่มๆจะซื้อเพราะว่าเอาไปทำอาหารกินกับน้ำใสๆกันชอบดีนะ ก็มาซื้อแย้ขายหมดทุกวันทุกวันทุกวัน มีหนุ่มคนหนึ่งก็มาซื้อแย้เช่นเดียวกับหนุ่มคนอื่นถือมา20 บาทส่ง ให้แม่ค้าแม่ค้าก็ส่งมาให้หนึ่งพวง ซื้อทุกวันทุกวันจนคุ้นหน้า คราวนี้ก็มี การสะกดจิตเกิดขึ้น นะไหน ท่านผู้ฟังคนไหนที่ไม่เคยถูกสะกดจิต บอกตัวเองไว้นะ และเดี๋ยวท่านจะรู้ว่าท่านเคยโดน ส่งเงิน20 บาทให้แม่ค้าแย้แสนสวยตัวเองดำยกระทานแต่บอกว่า ฉันรักเธอคนเดียวเธอเป็นคนน่ารัก ในโลกนี้เธอเท่านั้นที่ฉันจะอยู่จนถือไม้เท้ายอดทองกระบอกยอดเพชรส่ง20ไปรับแย้มาพูดอย่างนี้ทุกวัน อะไรก็ตามที่พูดซ้ำๆทำซ้ำๆนั่นแหละคือการสะกดจิต น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนและหัวใจสาวขายแย้ จะเข้มแข็งอยู่ได้หรือ เมื่อโตเป็นสาวก็ยังสวยนะบางคนนะรู้ไหม ตอนเด็กๆน่ารัก แต่พอโตขึ้นมาก็น่าไปอีกแบบก็น่ารักไปอีกแบบแต่มันคนละแบบ แต่งงานกับหนุ่ม นักสะกดจิต อยู่กันขยันเหมือนจับแย่ ท้อง9 เดือนผ่านไปไวเหมือนโกหกเหมือนหนังใน สมัยก่อนผมนึกถึงหนังกลางแปลงอ่ะคำนี้10 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก พระเอกโตเป็นหนุ่มเลยนะในสมัยก่อนหรือ นางเอกโตเป็นสาวเลย ไอ้สาวขายแย้กับหนุ่ม งามรูปดำนี่ก็ขยัน ท้องผู้หญิงท้องนะผู้หญิงท้องออกลูกเป็นชาย ท่านลองทายสิ เกิดอะไรขึ้น ลองทาย นี่มีคำตอบหนึ่งเนี่ยผมได้ยินมาบ่อยเลยบอกว่าหน้าเหมือนแย้ผมบอกว่ามันคนละสปีชีส์นะมันไม่เหมือนหรอกผมพยายามทำอยู่หลายปี ทำให้หน้าเหมือนแย้นะมันไม่เหมือนสักที นะพยายามอยู่ ออกลูกเป็นชาย ตาบอดข้างหนึ่ง นี่เรื่องจริงนะ ชาวบ้านก็แบ่งเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่ง ที่มีความเชื่อ ว่ากรรมมีจริงก็บอกว่าเห็นไหมแกน่ะ แม่มันทำกรรมไว้ไม่ดี เอาตอกไม้ไผ่เสียบปากทะลุตา ทุกวันทุกวันทุกวันมันเป็นกรรมนะ ลูกมันถึงได้ตาบอด นี่คือฝั่งเชื่อว่ากรรมมีจริง แต่ฝั่งที่ไม่เชื่อว่ากรรมมีจริงก็บอกว่าไหนแกบอกสิว่าแกกรรมมันเก็บอยู่ที่ไหนฮะแกบอกฉันสิ ไม่รู้ ไอ้ฝั่งที่เชื่อว่ากรรมมีก็ไม่รู้เพราะยังไม่ได้ศึกษาไม่มีใครมาบอก สังคมก็ดำเนินไปอยู่ภายใต้ความเห็นที่ขัดแย้งกัน หนุ่มสาวนี่ก็ขยันต่อไปไม่ได้ฟังเสียงว่าชาวบ้านเขาแบ่งเป็นสองฝ่าย ท้องอีก ออกลูกเป็นชาย นะ คราวนี้ ฝั่งที่ไม่เชื่อเรื่องกรรมก็เริ่มเงี่ยหูฟังเพราะไม่ใช่บังเอิญ แต่ในเรื่องของกรรมสมคล้อยนี่เขาสรุปได้ว่า คนที่จะมาเกิดหรือเทวดาที่ตายจากเทวดาจะมาเกิดในท้องแม่เนี่ยจะต้องมาเกิดในแม่ที่มีกรรมสมคล้อยเหมือนกัน ผู้ที่จะมาเกิดมีกรรมที่จะตาบอดข้างหนึ่งก็ต้องจูนหาสิจูนหาว่าแม่หรือหญิงคนไหนที่จะต้องมีกรรม เลี้ยงดูลูกตาบอดข้างหนึ่งเห็นไหมฮะ ไม่ใช่ว่ามีกรรมมาคนเดียวแล้วคนอื่นต้องรับกรรมของตนไม่ใช่ ตัวมีกรรมที่จะต้องตาบอดข้างหนึ่งก็มาเลือกเกิดในแม่ที่สร้างกรรม ทำให้ตาแย้บอดทุกวันทุกวันทุกวันก็มาเกิด พระพุทธเจ้าตรัสว่าอานนท์หากวิญญาณไม่ก้าวล่วงสู่ท้องมารดาชีวิตจะเกิดได้หรือ พระอานนท์ตอบว่ามิได้พระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสต่อว่าดังนั้นแลตถาคตจึงกล่าวว่าวิญญาณหรือจิตเป็นปัจจัยให้เกิดนามและรูป ทีนี้เมื่อแต่งงานกันวันหนึ่งสเปิร์มไปผสมกับไข่และยังเกาะติดกับมดลูกแม่คือยังมีชีวิตอยู่ ก็จะมีจิตหรือวิญญาณเข้ามาในไข่ที่ได้รับการผสมแล้ว เขาเรียกว่ามีวิญญาณมาปฏิสนธิในไข่ที่ได้รับการผสมกับสเปิร์ม และจิตหรือวิญญาณก็เริ่มควบคุมการแตกของเซลล์ต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าจิตหรือวิญญาณนี่คือรากฐานของสิ่งทั้งหลายประเสริฐกว่าสิ่งทั้งหลายสิ่งทั้งหลายสำเร็จมาจากจิต เมื่อไข่ผสมกับสเปิร์มและมีวิญญาณเข้ามาปฏิสนธินั้น วิญญาณก็จะเริ่มควบคุมชีวิต ควบคุมตั้งแต่เซลล์แตกจาก1เป็น2 2เป็น4 4เป็น16แตกไปเรื่อยๆจนมาถึงดวงตา ทีนี้คุณสมบัติของจิตของคนนี้เนี่ยเขามีกรรมที่จะต้องเกิดมาเรียนรู้เรื่องการที่มีตาบอดข้างหนึ่ง พอเซลล์แตกถึงดวงตาตาก็บอดข้างหนึ่ง เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหามาตั้งแต่ในท้องแม่นั่นก็คือกรรมเก่า แต่เมื่อดูเวลาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าอย่าให้ทำคลิปนานนี่ไปแล้ว17 นาทีเดี๋ยวมีภาค 2